สวัสดีครับพบกับผมนะครับเบ๊บอยนะครับจากช่องแมงกาบี้ฟิล์มนะครับตอนนี้แมงกาบี้ฟิล์มเดินทาง ใกล้จะถึงบ้านแล้วครับแต่ว่ามาเจอแคร่ไม้ไผ่ซะก่อนนะครับ สวยดีนะครับแล้วก็งานเขาดีมากเลยนะครับซึ่งอยู่ไม่ไกลจากบ้านผม จากที่ทำแคร่ไม้ไผ่เนี่ยห่างจากบ้านผมแค่ยี่สิบแปดกิโลเอง นะครับ มาเดี๋ยวเรามาดูงานไม้ไผ่กันนะครับ โอเคนะครับ ก็นี่ก็ผมก็เดินทางมาก็ เข้าจะถึงลานกระบือแล้ว ก็มาเจอนี่ไม้ไผ่นะครับ แคร่ไม้ไผ่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูงานเขาก่อนนะครับ ที่ผมดูนะครับก็คือฐานแข็งแรงดีนะครับเพราะมันจะมีคานให้นะครับ มีคานให้โอ้ใส่หลายตัวนะครับ สองสามสี่ห้าหกอันนี้ใส่ตั้งหกตัวเลย แน่นหนาอยู่นะครับ ข้างนอกก็เป็นไม้ไผ่ใหญ่นะครับ อันนี้เป็นไผ่ไผ่อะไรนะครับ
ไม้ซางหมดจ้ะ
สางหม่นเนาะ นะครับ อ่ะทุกคนครับอันนี้คือไม้สางหม่นนะครับมันจะเป็นว่าแต่มันลำตรงตรงมากอ่ะ เป็นไหลเป็นไผ่ที่ใช้ทำโดยเฉพาะไหม
จ้ะทำเฟอร์นิเจอร์ไม้ไผ่เราโดยเฉพาะ
ไม้ไผ่นะครับพันสางหม่น
เนื้อหนาดี
เนื้อหนาเนาะ
หนาแล้วก็ตรงลำตรง
อ๋อหนาแล้วก็ตรง
ครับ อย่างอื่นมัน
เนี่ยทุกคน ถ้าไผ่ไผ่ตามบ้านก็เป็นไผ่สีสุกมัน
ไอ้สีสุกมันข้อมันจะไม่ค่อยไม่ค่อยตรงอ่ะ
ไม่ค่อยตรงไงนะ
ก็ตัดลำบากแล้วก็ไม่ไม่ค่อยนิยม
แล้วก็
ต้นหนาแล้ว
บางด้วยไอ้ช่วงกลางๆมันบางละ อืม ต้องต้องเป็นไผ่เฉพาะเนาะ นี่ไอ้ตรงเนี้ยหนามากเลยต้นเขาเรียกไง โคนต้นเนาะ เนี่ยโหตันตันมากเลย อันนี้ตันเลยนะเนี่ย นะครับ แคร่ไม้ไผ่เนี่ยบอก เอฟ ซี เนี่ยครับตัวกี่บาทนะฮะ
ตัวละหกร้อยครับ
หกร้อยเนาะ
แล้วหกร้อย
นะครับ อ่าตัวละหกร้อยนะครับ
ส่งไกลก็มี
ถ้าถ้ามี
ของค่าน้ำมัน
อ่าได้ได้ได้
แต่ถ้าถ้าเราไปขายแบบสิบตัวขึ้นนี่ก็ห้าร้อย
อ่า โอเค ถ้าเกิดว่ารับไปขายสิบตัวขึ้นไปห้าร้อย
ตัวละห้าร้อย
อ่าตัวละห้าร้อยนะครับ บ้านในนี้จริงๆเขาเรียกหมู่บ้านอะไรครับ
บ้านบ่อแก้วครับ
บ่อแก้วนี่อยู่ในอำเภอไหนแล้วครับ
บ่อแก้วตำบลพันทองอำเภอไทรงาม
อ๋อเข้านี่คือเข้าเข้าไทรงามเนาะ
กำแพงเพชรเนี่ย เขตไทรงามครับ
โอเคไทรงามกับลานกระบือมันเป็นเขตติดต่อกัน
ครับ
อ่านะครับ ก็ถ้าโทรมาก็คือช่างอะไรครับเนี่ย
ช่างยุทธครับ
ช่างยุทธนะครับผมนี่เบอร์โทร
เบอร์โทร
อ่ะเดี๋ยวจะให้ดู ครู่นะขอเหยียบนิดนึง นะครับ เดี๋ยวผมจะติดเบอร์โทรไว้ให้นะครับ ศูนย์ แปด หก ศูนย์ ศูนย์ สาม สี่ หนึ่ง สาม สี่ แล้วก็อีกเบอร์หนึ่ง ศูนย์ แปด สอง หนึ่ง หก หก เก้า ห้า สาม หนึ่ง นะครับ นี่คือเบอร์โทรติดต่อถ้าใครอยู่ในโซนกำแพงเพชร หรือโซนแถวๆนี้โทรหาแล้วก็สามารถให้ไปส่งได้
ทำซุ้มไม้ไผ่ด้วยซุ้มไม้ไผ่กระท่อมไม้ไผ่ก็ก็ทำครับ
ก็ทำแต่ว่าคือต้องสั่งใช่ไหม
ต้องสั่งครับ
อ๋อไม่ไม่เห็นโชว์เลยก็เลยไม่เห็น
อันนี้ผมโชว์แล้วคนเขาก็มาเอาเรื่อยๆผมทำ
อ๋อทำไว้แล้วแต่ว่าคนเอาไปเลย
ครับนี่ก็จะเริ่มทำใหม่ทำเสา
โอเค
เสาก็แล้ว
ผมเคยเข้ามาเอาซุ้มไม้ไผ่ที่อยู่ข้างโรงเรียนอ่ะที่เข้าไปข้างในอ่ะ ที่โซนนั้นจะเป็นแบบโดยเฉพาะอ่ะ เคยเคยสั่งไป
ของหลวงพ่อมั้ง
ใช่ครับเคยไปสั่งที่ตรงนั้น
อ๋อ
อ่า
หลวงพ่อเขาทำชุดเดียวกันแหละ
อ๋อที่เดียวกัน
ทีมงานบ้านหมู่บ้านเดียวกันแหละ
อ่าหมู่บ้านบ่อแก้วก็คือบ้านเดียวกัน
แบ่งกัน
เอาแบ่งกันเนาะ
ตารางงานเยอะ
อ่ะแต่ก็ดีครับ มาทุกคน นี่นะครับ หกร้อยบาทนะครับ ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อ่ะนะครับทุกท่านนะครับก็ผมจะเอาไปไว้ที่บ้านนะทุกคนนะแล้วก็จะ คือแค่ไม้ไผ่มันก็มีประโยชน์นะครับมันได้ความเป็นธรรมชาตินะครับ ก็ เอฟ ซี ถามว่าที่งานโรงทานเนี่ยพระนั่งเก้าอี้ฉันมันก็สะดวกครับ ก็คือผมก็นิมนต์ท่านฉันเก้าอี้นั่นแหละก็คืออันเนี้ย เราก็วางเป็นอาหารครับ ที่เราเอาแค่ไม้ไผ่เนี่ยเราวางเป็นชุดถวายอาหารให้พระนั่ง นะครับ อ่ามันก็จะสะดวกกว่า นะครับ อ่าโอเค เฮ้ยช่างอันนี้คือได้ได้ได้ฉีดยากันมอดไว้ไหม
ฉีดครับครับก็เป็นพวก ซุ้มไม้ไผ่อะไรมัน
อืม
ตอนนี้ถ้าเราใช้อยู่ประจำเนี่ยมันมันจะไม่ค่อยมีมอดนะครับ
อืมครับ
ถ้าเราจะปล่อยไว้ถ้าปล่อยไว้มัน มีโอกาสมีมอด
อ๋อโอเคนะครับผม
ถ้าเราอยากกันหน่อยก็เอาเทลไดอะไรฉีดกันไว้ก็ได้
อ่าโอเคครับโอเคครับ ไอ้ตรงนี้คือเอ่อใช้ใช้ไม้ไผ่สร้างหมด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 เลยใช่ไหม
ครับจะมีมีตรงคานนี่เป็นไผ่เลี้ยงครับ
โอเคเพราะว่า
มัน มันจะตันดี
มันจะตันดีกว่าอ่ะ
ครับ
อันนี้คือไผ่เลี้ยง
ครับนี่ครับมันจะที่ผมตัดได้เลยครับเนี่ย
โอเคไผ่เลี้ยงจะตันกว่าที่ตันจริงว่ะ
เนี่ยมันจะ ไม่มีรูเลยครับ มันเวลายิงไอ้ตะปูเข็มนี่มันก็จะไม่สอดเลย
อืม ใช่ครับเพราะว่าไผ่เลี้ยงไอ้ช่วงช่วงต้นต้นของมันอ่ะจะตัน แล้วก็มันจะแข็ง นะครับ แข็งแรงมากทุกคนช่วงนี้นะครับ นี่นะฮะไผ่เลี้ยง ไผ่เลี้ยงก็ยังพอหาได้บ้างนะครับ
ครับพอหาได้ครับ
แต่ว่าซางหมวนนี้ต้องสั่งนะเนี่ย
ทั้งหมดบางทีไปเอาแถวสุโขทัย
อ๋อเขาปลูกสุโขทัยเหรอ
ครับสุโขทัยก็ปลูกเยอะแถวสุโขทัยแถวอุตรดิตถ์
อ๋อฝั่งนู้นจะมีนะ
มีปลูกเยอะด้วยปลูกแล้วก็มันลำโตลำโตกับแถวกำแพงเพชรเรา
แล้วแถวบ้านเราไม่มีใครปลูกบ้างเลยซางหม่นเนี่ย
มีมีเหมือนกันแต่ลำไม่ค่อยโตเท่าไหร่
เราไม่โตอีก
ครับลำมันจะอยู่ประมาณนี้แหละก็พอทำแค่ได้
ครับครับ
จะทำเสาซุ้ม
อ๋อ
เสาเสาซุ้มเสาอะไร
ครับ แต่ไม่ค่อยเห็นนะ
มันจะมันจะใช้ใช้โตโตกว่านี้อีก
อืม
ลำนี่จะตัดแถวสุโขทัยมันจะจะมีขนาดนี้
ครับ
มันจะมีขนาดนี้เลย หน้าสี่หน้าห้า
โอ้ อันนี้คือหน้า
แล้วสุโข
หน้าสี่หน้าห้าแล้วใช่ไหม
ครับ
โหหนักเป่งเลย มันตันเนาะ
แล้วนี้อันนี้ตัดมาจากสุโขทัย
อืมเฮ้ยเนื้อเนื้อดีมากอ่ะ อุ้ยแน่นอนจริง
นี่ที่เก็บไว้เป็นเสาซุ้มเลยนะข้างในเสาใหญ่
อืมอ่ะเสาใหญ่เสาใหญ่ ภาษาอะไรวะภาษาทางกระท่อมเขาเรียกอะไรตีนช้างวะ
<laughs>
แต่ละที่จะเรียกไม่เหมือนกันนะ มันจะมีไผ่อีกอย่างที่มันใหญ่มากเลยไอ้นั่นอะ
มีใจแอนพวกใจแอนพวก
นั่นนั่นเนี่ย
ที่แบบเขาเรียกว่าตีนช้างเลยมันใหญ่มากอะ
ไผ่ตรง
ตรงก็ใหญ่
มันมันน่าจะแพงมากเลยตัวนั้นอะ แต่ผมไปเพชรบูรณ์ผมชอบจริงๆไอ้ไผ่ตรงเนี่ยโอ้โหแม่งโคตรใหญ่เลย ใหญ่ไม่ธรรมดาสูงยาวอีก <laughs> สูงยาวอีกไผ่อะ
เราก็ ยักษ์น่าน
ยักษ์น่านใช่ไหม
ยักษ์น่านใหญ่
อ่ามียักษ์น่านมีใจแอนใช่ไหม
ขนาดนี้แหละ เนี่ยใจแอนขนาดนี้แหละ มีขนาดนี้แหละ
โอ้เออใช่ใช่มันมันใหญ่มากเลยนะ
จะเอานี่ต้องเอารถดึงเอา ตัดตัดออกแล้วรถ
อืม
ลาก
ครับ
แต่กอ คนนี้ดึงไม่ไหวแล้ว
อ๋อ
ใช้รถดึง
ครับผม อ่าช่างเดี๋ยวเดี๋ยวมันมายืนตรงแค่หน่อยครับเดี๋ยวโปรโมทให้นะครับ อ่ายืนตรงแค่เดี๋ยวผมถ่ายรูปโพสต์ลงไว้ให้ จะได้ใครสั่ง จะได้แบบเออ ซื้อ อ่ะนี่นี่อ่ะเดี๋ยวผมถ่ายรูปไว้ก่อน เออ อ่าทุกคนครับช่างยุทธนะครับ ก็รับทำนะครับ ทั้งแค่ไม้ไผ่ แล้วก็ซุ้มด้วยใช่ไหมครับ
ครับซุ้มไม้ไผ่ ซุ้มไม้ไผ่กระท่อมไม้ไผ่เป็นบ้านเป็น
อ่า สั่งสั่งได้เลยใช่ไหม
เป็นครับเป็นงานไม้ไผ่อ่ะ
งานไม้ไผ่
ถ้า ถ้ามีแบบก็ทำได้ครับ
โอเค มีแบบก็ทำได้ด้วย
ครับ
โอ้เยี่ยมมากเลยนะครับ ทุกท่าน
แล้วก็แบบของผมก็มีสนใจก็มามาดูที่ร้านได้
อืม อ่ะแบบช่างยุทธก็มี
ครับ
นะครับ
ถ้าทางลูกค้ามีแบบนี้ก็ สั่งได้
ครับผม
ทำตามแบบได้เลย
โอเค เดี๋ยววันนี้ต้องจะต้องไปส่งที่บ้านผมเนาะพอดีผมเจอพอดี เดี๋ยวนะ อันนี้มีกี่ตัวสี่ตัว อ่า ตัวละหกร้อยเนาะ
ครับ
นะครับ หกสี่ยี่สิบสี่ อ่า มีมีมีลดให้นิดหน่อยไหม <laughs> ถ้าเธอเกิดเหมาสี่ตัวนี้เท่าไหร่
สี่ตัว
นิดหน่อยได้ไหม
สี่ตัวลดให้ รวมกันเลยเนาะ
อืมรวมกันไปเลย
ลงให้สองร้อยอ่ะ
โอเคนิดหน่อยพออ่ะนิดหน่อยพอเดี๋ยวเดี๋ยวช่างไม่ได้ทำอะไร
ครับ
อ่ะก็ ซื้อผมไปเอาไปทำบุญทำบุญด้วย
คู่คู่ คู่คู่ละเก้าร้อย
อ่ะโอเค นะครับคู่คู่ละเก้าร้อยนะทุกคนนะครับก็ทั้งหมดกี่บาทนะ
ก็พันพันแปดเลย เก้าเก้า
เก้าสองสิบแปดโอเคพันแปด
ครับ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวผมโอนให้ครับผมนะฮะ อ่ะเดี๋ยวขอขอเลขบัญชีหน่อยมีมีที่สแกนไหม มีไหม
ให้เรื่องเอาไปเรื่องบัญชีมาดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะโอนไว้ครับเดี๋ยวจะโอน เดี๋ยวจะโอน อ่ะเดี๋ยวรอสักครู่นะครับพันแปดเนาะ นะครับ อันนี้คือข้างหน้านี้หมดแล้วใช่ไหม
ครับ
อย่างว่านะโชว์ปุ๊บก็หมดปั๊บเลย
ที่ผมกะว่าจะทำสิบห้าตัวนะไม่ให้โชว์
แต่ อืมไม่ทานแล้วผมเอาไปสี่แล้ว
ผมผม เมื่อกี้ลูกค้ามาสั่งโต๊ะทำงานแบบนี้ผมก็เลยทำให้เขาก่อนนะไปส่งแล้ว
อืม
ก็เลยหยุดตัวนี้ไว้ก่อน
ช่างทำเป็นเป็นเป็นผนังได้ได้ใช่ไหม
เป็นยัง
ผนังแบบแบบเนี้ยถ้าผมจะสั่งอ่ะ
ทำได้หมดครับแต่
โอเค
เกี่ยวกับงานไม้ไผ่ผมทำได้หมดเขามีแบบ
จะเอาไว้แต่งแต่งแต่งในห้องอะแหละ
ครับ ผมไม่ทำพวกเขาเปิดร้านเอ่อตามร้านค้าทำอะไรเป็นแผงเป็นอะไร
อืม อืม
ในงาน แบบ งานประจำปีเขาเนี่ยเขาผมจะทำเป็น
อ๋อ
ซุ้มประตู
โอเค นี่ได้มาแล้ว
ซุ้มประตูทำอะไร
นะครับ
หลายอย่างของมีแบบเหรอครับ
<laughs> โอเคโอเคเดี๋ยวจิ๊บ อันนี้ธนาคารเลย กรุงไทยไหม กรุงไทยเนาะ
อันนี้งานกรุงไทยครับ
โอเคโอเค ต้องเช็คให้ชัวร์ว่าถูกไหมต้องต้องถูก ธนาคารกรุงไทย สีฟ้า หกศูนย์เก้าเจ็ด เก้า สามเก้า แล้วก็เก้าเก้า ร้อย พันแปด ตัวนี้เป็นแค่ แค่ไม้ไผ่ สี่อันสี่ตัวณฤพรดาน้อย เรียบร้อย
ครับ
มีมีแจ้งเตือนไหม เข้าไหม <laughs> มีมีในโทรศัพท์ไหม มีแอปในโทรศัพท์แจ้งเตือนไหม แต่อันเนี้ยผมผมผมเข้าเข้าเข้าไปแล้ว เนี่ยสลิปอะ เออ
ไม่อยู่โทรศัพท์เอยแอปอยู่กับลูกสาวอีกคนนึง
อ๋อโอเคเอาเอาใบไปด้วยครับ
จ้าจ้า
นี่นี่ใช่ป่ะนี่ สลิป
อ่ะนฤพรไทยน้อย
อ่าโอเค
นะคะ
จึ๊บ เรียบร้อยทุกคนครับปิดจ็อบตรงนี้สี่ตัวนะฮะ เรียบร้อย นะครับ ก็ แค่ไม้ไผ่นะครับก็คือเราจะวางต่อกันแล้วก็ นำเก้าอี้นะครับ มาให้พระนั่งนะครับ พอดีผมจะทำโรงทานเนาะก็ ชุดโต๊ะไม้ไผ่พวกนี้นะครับก็จะเป็นชุดถวายอาหารของพระเก้ารูป เหลือๆครับทุกคนนะฮะเก้าอี้ตัวหนึ่งก็พระก็นั่งประมาณสัก สององค์หรือสามองค์ประมาณนี้แหละนะครับก็พออยู่แล้วพระเก้ารูปนะฮะ ก็ เอาไว้ใช้งานในยามทำบุญ นะครับในยามทำบุญนะครับทุกท่านนะครับ โอเคทุกคนอันนี้ผมก็จะนะครับกลับไปบ้านก่อนนะครับเดี๋ยวให้ช่างตามไปส่งทีหลัง นะครับ หมดไปเนี่ยช่างคันเดียวเนี่ย หมด
หมดครับหมด
หมดเนาะ
แล้วตอนเดียวไป
เอาตอนเดียวไปไม่ไม่ใช่คันนี้ใช่ไหม
ครับ นี่คันหนึ่งอยู่ที่นี่
อ๋อ อ๋อมันมีคอกอ่ามีคอกนะโอเค อ่าถ้ามีคอกก็ส่ง
คันนั้นเป็นรถส่ง
โดยเฉพาะนะ
โดยเฉพาะเลย
อ่า ใช่ <laughs> อ่า อ่าไม่ใช่ครับเอ้ยใช่เหรอใช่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  อ่าเดี๋ยวผมจดให้ใหม่เนาะนะครับ อ่าโอเค ทุกคนครับผมก็ได้ซื้อไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบคลิปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ